ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับห้องคอนโด ห้องมันเกือบ สามสิบ ล้านนะครับ ห้องนี้ที่ CELES ASOKE นะครับ ก็เป็นห้องที่เป็น Duplex นะครับสองชั้นนะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอส่วนครัวนะ ครัวได้เป็นครัวตัว L นะครับ ที่นี่ความเจ๋งของมันก็คือ Celes เนี่ยทำเลดีมากนะครับ แล้วก็ยังจะเป็นห้องที่อยู่ชั้นนี่คือชั้นเกือบจะบนสุดแล้วนะครับ ชั้น สามสิบเก้ากับชั้น สี่สิบ นะครับ เข้ามาตรงโซน living เนี่ยก็จะได้โซน living ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นโถงสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเดินเดินมาดูได้มันเป็นโถงสูง double volume ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าความเจ๋งของมันก็คือ Duplex อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ความเจ๋งอีกเรื่องหนึ่งก็คือกระจกทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นกระจกเต็มนะครับ กระจกบานนึงนี่สูงเกือบสามเมตรครึ่งเนี่ยกระจกก็เป็นต่อกันขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ที่ชั้นหนึ่งนะฮะ นอกจากครัวนอกจาก living เนี่ย ตัวระเบียงก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ระเบียงก็คือออกไปนั่งเล่นอะไรข้างนอกได้นะฮะ แล้วก็เป็นไอ้กันตกเนี่ยก็เป็นกระจกหมดเลยนะครับ มันก็จะทำให้เรา take view ได้สบายนะครับ ถัดเข้ามาข้างใน ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ที่นี่ลืมบอกว่ามันเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ห้องนอนเล็กก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะ แต่ว่าห้องนี้เดี๋ยวเจ้าของคงจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงานนะครับ ในห้องนอนเล็กก็ยังได้กระจกบานเต็มนะครับ จริงๆห้องนี้เก้าสิบกว่าตารางเมตรนะ แต่ว่ามันเป็น Duplex ที่มันจะมีแบบมีบันไดมีอะไรที่ค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวพาดู นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ลักษณะก็ใหญ่เลยนะ ห้องน้ำก็คือมีอาบน้ำมีสุขภัณฑ์แล้วก็มีล้างมือนะครับ แล้วก็ในโซนของข้างๆครัวเนี่ยยังจะได้เป็นห้องเก็บของนะครับ จริงๆแล้วห้องเก็บของเนี่ยก็คือมันจะเก็บพวกเครื่องซักผ้าพวกอะไรด้วยนะครับ อ่าลงไปนะ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าเป็นอะไรด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวถัดพาขึ้นมาดูชั้นสองกัน ความเจ๋งก็คือด้วยความที่มันเป็น Duplex นะครับ พวกบันดงบันไดเลยมันแบบจริงจังอะอลังการนะครับ ตรงบันไดนะขึ้นมาก็จะเป็นกระจกบานเต็มนะ มุมตรงนี้สวยมากนะครับ แล้วเป็นกระจกบานเต็มเลย take view ไปทางเพชรบุรีเลยนะฮะ ก็แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็คือเป็นโซนห้องนอนเลยนะ ก็เหมือนเป็นห้องนอนใหญ่ๆของเจ้าของนะครับ เข้ามาโซนตรงนี้นะ มันก็จะเป็นโซนของห้องนอน ห้องนอนก็จะค่อนข้างหน้ากว้างทีเดียวนะครับ แล้วก็ กระจกก็จะเป็นกระจกเต็มมาหมดเลย แล้วก็ยังหักกระจก มาถึงตรงโซน double volume ด้วยนะ เวลามองออกไปเนี่ย มันก็จะเห็น พื้นที่ของชั้นชั้นล่างด้วย แล้วก็ มองทะลุวิวออกไป นะครับ ที่นี่ให้พวกห้องนอนค่อนข้างจะหน้ากว้างนะ แล้วก็มีกระจกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น sexy bath เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดเข้ามาเรามีห้องนอนใหญ่ๆ ก็ต้องมี walk-in closet นะครับ นี่ walk-in closet ก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ เป็น ตู้เสื้อผ้าเป็นตัว L เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันยังเป็นทางออกไป ห้อง ออกไปข้างนอกได้ เพราะนี่เราตะกี้เราเข้ามาที่ชั้น สามสิบเก้า ตอนนี้เราอยู่ชั้น สี่สิบ นะครับ นี่ด้วยความที่เป็น duplex นะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ออกไปที่ตรงส่วนกลางนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เจ๋งมากนะครับ ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำบานใหญ่เลยนะ ทีนี้ นี่พอเรากดเปิดปุ๊บกระจกฝ้ามันก็มองทะลุออกไปข้างนอก มันก็ทำให้พื้นที่ในห้องนอนเนี่ยมันเชื่อมต่อกับในห้องน้ำ นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดปิดให้ดูนี่ นะครับ มันก็จะได้แสงธรรมชาติเข้ามาด้วยห้องน้ำเราก็ไม่อับ นะครับ แล้วในส่วนของห้องน้ำเนี่ย มีอ่างอาบน้ำ มี shower นะ shower ก็เป็น shower room เลยนะ คือสามารถปิด ปิดประตูได้เลยนะครับ หรือว่าในส่วนของตรงสุขภัณฑ์ ก็เป็นเป็นห้องอีกเหมือนกัน ปิดใช้งานได้เป็นสัดส่วน นะครับอ่างอ่างล้างมืออันนี้ไม่ได้ his and her แต่ว่าก็อ่างล้างมือค่อนข้างใหญ่ นะครับ โอเค ก็พาทัวร์ดูห้องแบบ duplex นะฮะเก้าสิบ กว่าตารางเมตร ห้องนี้น่าจะกึ่งเกือบจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของ ของทางโครงการ Celes แล้วล่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมได้โอกาสมาทำเรื่องตกแต่งเดี๋ยว เสร็จ ออกมาสวยยังไงสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพาดูอีกที นะครับ วันนี้ก็ดูวิวทางพร้อมพงษ์ทางอะไรกันไปก่อนนะครับ โอเค ถ้างั้นประมาณนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากับ Why I Buy This Condo นะครับ สวัสดีครับ